พยอม หอมไกล ดอกเต็มต้นพุ่นนะ ร้อยปีพออยู่ดอกไม้ต้นเนี้ยสามคนโอบ มันเป็นต้นหนึ่งขึ้นมา อ่าแล้วก็มาแตก เป็นไม้คู่ เขาเรียกไม้พยอมคู่ คงจะบ่ผิดนะ เพราะว่ามัน มันมาติดกันแอดแปดนะ ตรงเนี้ย เป็นคู่ขึ้นมาแล้วก็ไปติดกันข้างบน นะเป็นไม้รอดที่ เข้าตำรา ไม้ที่ สวยงามที่เนี่ยไม้แบบนี้ ไม้สไตล์จังซี่นะกระปุ้มกระปิม เนี่ยมันขึ้นมาเป็นจังซี่ขึ้นมากระแตกจังซี่แล้วก็ไปชิดกันนะคุณเห็นนะ ก็ขึ้นไปแล้วก็มีปุ่ม สร้าง วีรกรรมคล้ายๆว่า เฮ็ดเป็นลายลักษณ์สวยงามจ้ะ ทางพี่ก็ขึ้นไปพุ่นสวยพุ่นนะ อันนี้ก็ตะปุบตะปิมเห็นไหม นั่นนะเนี่ยตรงนั้น เนี่ยเป็นตะปุ่มจ้ะ เนี่ยเมืองโคนเนี่ยขึ้นนะ อันเนี้ยเห็นนะ คุณโอ้สวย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  สวยงามครับ หลงอีกแล้วก็ต้นไม้นะชีวิตอยู่แต่กับต้นไม้นี่ โอ้ อยู่แต่กับต้นไม้ มีขี้ซีนะบ่ที่เขาเอิ้นโบราณนะ โอ้ยคุณ สุดยอดสุดยอด โอ้บรรยากาศ